ตึกระฟา สูงเสียดฟ้า แทบจะกลืนกินดวงอาทิตย์ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ มองหอคอยที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี่มาหลายวันแล้ว ใครๆ ก็บอกว่ามันอันตราย แต่ฉันอยากรู้ว่าข้างบนนั้นมีอะไร ฉันตัดสินใจเข้าไป ลิฟต์ทำงานด้วยระบบที่ไม่คุ้นเคย กดปุ่มอะไรก็ไม่รู้ ป้ายบอกฉันเป็นภาษาประหลาด พอประตูเปิดออก ฉันเจอห้องโถงที่เต็มไปด้วยแสงนีออนสลัวสลัวๆมีคนใส่ชุดคลุมเดินกันขวักไขว่ เธอมาทำอะไรที่นี่ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากด้านหลัง ฉันหันไปเจอชายคนหนึ่งสวมหน้ากากสีดำ ฉันแค่อยากรู้ว่าที่นี่คืออะไร ฉันตอบไป ที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดจบของทุกสิ่ง เขาตอบ ขึ้นไปข้างบนอาจจะเจอคำตอบที่ต้องการ แต่จงระวัง เพราะมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ฉันเดินเข้าไปในลิฟต์อีกครั้ง กดปุ่มที่สูงที่สุดเท่าที่จะกดได้ ลิฟต์พุ่งขึ้นด้วยความเร็วสูง จนรู้สึกเหมือนร่างกายจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ แสงสว่างจ้าส่องเข้ามา ฉันมองออกไปข้างนอก เห็นดาวเคราะห์น้อยลอยอยู่รอบตัว หอคอยนี้ไม่ใช่แค่ตึก มันคือประตูสู่จักรวาลอื่น ที่ซึ่งทุกอย่างเป็นไปได้ และไม่มีอะไรเป็นอย่างที่เห็น